จังหวัดปราจีนบุรีมิจฉาชีพใช้โปรไฟล์พิมรี่พายหลอกขายของทางออนไลน์ สาวโรงงานโอดตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพดังเพจหลอกขายน้ำมันพืชออนไลน์ใช้โปรไฟล์พิมรี่พายสูญเงินนับสิบราย เมื่อช่วงเย็นของวันนี้ นางสาวสังวรจันทสุขอายุ สี่สิบหก ปี พนักงานโรงงานผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังตกเป็นเหยื่อพ่อค้าออนไลน์หลอกขายน้ำมันพืชตรามรกตในราคาถูก แบบซื้อสามลังแถมหนึ่งลัง ตกราคาลังละสามร้อยบาท ที่ซื้อก็เพราะเชื่อว่าเป็นของพิมรี่พายเพราะโปรไฟล์เป็นรูปคุณพิมรี่พาย จึงมั่นใจและตัดสินใจซื้อร่วมกับเพื่อนเพื่อมาแบ่งกันคนละสองลัง โดยทีแรกตนได้โอนเงินไปจำนวน หนึ่งพัน บาท รวมค่าขนส่ง พร้อมกับโชว์หลักฐานการโอนเงินระบุชื่อผู้รับคือ นางสาววนิดาอิมพูล เลขบัญชีธนาคารกรุงเทพ แต่หลังจากสั่งไปหลายวันแล้วก็ยังไม่มีการส่งของมา จึงโทรศัพท์ไปทวงถามก็พยายามบ่ายเบี่ยง เมื่อตนสอบถามไปหลังครั้งเข้า นางวิรดาได้ปิดเฟซหนีแบบไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ตนจึงรู้ว่าถูกหลอกและอย่างแน่นอน หลังจากนั้นได้สอบถามพูดคุยกับคนที่คบกันอยู่ ก็จะเจอในลักษณะเดียวกันนับสิบราย มีหลายคนที่ทำงานด้วยกัน มีอีกหลายๆคน ก็คือโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของ สุดท้ายก็ปิดเฟซหนีเหมือนกัน รู้สึกเสียใจมาก ครั้งแรกตั้งใจจะไปแจ้งความ แต่ติดขัดเรื่องของการทำงาน เพราะอาจส่งผลกระทบถึงการทำงานด้วย จึงอยากฝากเตือนไปยังผู้ที่ชอบซื้อของทางออนไลน์ เพื่อความปลอดภัยและไม่ถูกโกง ขอให้ซื้อในระบบเก็บเงินปลายทางจะดีกว่า จึงอยากเตือนให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับคนที่ดูข่าวว่าจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ทั้งเสียเงินและก็เสียความรู้สึกอีกด้วย
สิบคนน่ะ
ครับ
ทั้งหมดนะ
อา
เออที่ที่รวมๆมันมันก็มีคนที่เตือนเตือนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราไม่ได้เช็คข้อมูลเลยตอนที่เราสั่งซื้อของออนไลน์พวกเนี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีแบบเก็บเงินปลายทางก็มี แต่มางวดเนี้ยโอนเงินก่อนนะคะหนึ่งพัน
อืม
เราก็โอน พอเราโอนเสร็จปุ๊บสามถึงห้าวันนะคะ พอสามถึงห้าวันเรารอตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภา ยันวันที่สามมีนาเอาของไม่มา
อืม
เราก็เลยก็เลยแชทถามเขา
อืม ของที่สั่งนี่เป็นอะไรครับ?
เอ่อเป็นน้ำมันพืช
อืม ยี่บุ ยี่ห้อเลยไหม?
มรกตค่ะ
มรกต อืม
ค่ะ ซื้อ เอ่อซื้อสาม แถมฟรีหนึ่ง
ซื้อสามลังแถมหนึ่งลัง
ซื้อสามลังแถมฟรีหนึ่งลังลังละสามร้อยก็เลยหุ้นกับเพื่อน อ่าว่าว่า เอ่อได้สี่ลังก็เท่ากับว่าคนละสองลังใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าก็ต้องคนละห้าร้อยก็เลยตัดสินใจเออโอนเงินเลยพอโอนเงินไปปุ๊บรอนานแล้วอ่ะก็เลยแชทถามเขาพอแชทถามเขาปุ๊บ เอ่อเขาไม่อ่านเราเลย เขาบล็อกเราเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยมาสืบ เอ่อเข้าไปที่อีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งเป็นน้ำมันพืชเหมือนกันแต่อันนี้เขารับฟังเราอยู่นะ
ครับ
เราก็ส่งรายละเอียดให้เขาดูทั้งหมดเลยว่าที่เราซื้อของเขา เราต้องการของนะไม่ใช่ว่าเราเสียเวลาพอเราแชทไป
อืม
เขาปิดบล็อกเราเฉยทั้งสองสามแชทเขาไม่ยอมที่จะ ให้รายละเอียดอะไรเราเลยทีนี้ ก็เลยเข้าไปดูในกลุ่มเขาแล้วก็มีมีคนที่โดนอ่ะเยอะมากแต่ก็คือไม่มีใครกล้าที่จะ ทำข่าวหรือแจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมแจ้งตำรวจ
แต่เรามีหลักฐาน
ครับ
การโอนเงินแล้วก็ให้เนี่ยชื่อบัญชีนี้
อืม
บัญชีนี้เลยค่ะ แล้วเราก็โอนเงินแล้วด้วยค่ะเนี่ย
อืมโอนสำเร็จแล้วพันหนึ่ง
เป็น ใช่พันหนึ่งเนี่ยเราโอนแล้วพอเราส่งแชทกลับไป ไปหาเขาเนี่ย
เขาบล็อกเลย
เขาบอกเราเลยเนี่ยที่อยู่ของของเรานะเนี่ย แล้วนี่สลิปเงินเราเออเพราะเขาบอกว่าโอน
ครับ
โอนแล้วแจ้งสลิปด้วยนะคะเออเราก็โอนไปอะไรไปปุ๊บ
อืม
เนี่ยพอมาเอะใจที่ถามว่า ทำไมนานจังของยังไม่มาสักที เขาอ่านได้แค่สองบรรทัดพอนั่นมาเขาบล็อกเราเลยเนี่ย
อืม อืม
ไล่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 บล็อกเราเลยหมดเลยก็เลยส่งส่งได้แค่นี้
จะรู้แล้วถูกโกงแล้ว
รู้แล้วว่าถูกโกง ไม่ไม่พอแค่นี้นะกลับมาที่เพจนี้เป็นเป็นเป็นชื่อของพิมรี่พายใช่ไหมคะเพราะเราเราเคยซื้อของออนไลน์ของพิมรี่พายอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่ อืม
เราก็ไม่เอะใจเพราะเราเห็นเป็น เนี่ยหน้ารูปหน้า มิจฉาชีพเยอะอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็เคยซื้ออยู่แล้วของออนไลน์พิมรี่พายอันค่ะเนี่ย เป็นเหมือนกันค่ะเนี่ย
อืม
ตอนนี้ดูไม่ได้เนี่ย เนี่ย
สรุปแล้วแสดงว่าเอาเอา โปรไฟล์เป็นพิมรี่พาย
ใช่แล้วค่ะเสร็จแล้วเราเสียตังค์โอนเงินไปโดยที่เราไม่ได้ขอเขาหมดเลยนะในกลุ่มเพราะเป็นเพจที่เขาเปิดขายของใช่ไหมคะเนี่ยกลุ่มน้ำมันพืช
อืม
เราก็มาเลยเพราะว่า เอ่อเพื่อนข้างบ้านส่งนี่ไปให้เขาดูปุ๊บ ชื่อนี้โอนเงินมาแล้ว แต่ของไม่ได้เลยค่ะเนี่ยเขาก็อ่านเราอยู่นะเนี่ยเขาก็อ่านเราเอ่อตอบแชทเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็อ่านมาเรื่อยๆ
อื ม
เนี่ยเนี่ยเขาก็ตอบเรามาว่าเขาไม่รู้จัก
อ้าว
อ่าเนี่ย คือในเพจน้ำมันเนี่ยเขาก็ไม่รู้จัก แต่เขาก็ยังรับฟังเราอยู่นะเราก็ส่งนี่ไปให้เขาดู
อืม
หา เราจะแจ้งความ
ครับ
เราจะ
ก็น่าแจ้งอยู่
เรา ตัวเราเองอ่ะเราเราก็ก็แค่เราพลาดแล้วไง ทีนี้เราก็อยากจะฝากเตือนกับคนที่ซื้อของออนไลน์ทั้งหลาย
อืมอืมก็ถูกแล้วทำถูกแล้ว
อย่าโอนเงินเป็นเด็ดขาดนะคะของจะแพงจะถูกแค่ไหนก็ขอให้เก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะคะ
ถูกถูกถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้ยุคข้าวอยากหมากแพง ตอนนี้นะคนที่โดนนะไม่ใช่แค่เราคนเดียวมันเป็นสิบ
ทั้งหมดประมาณกี่คน
สิบคนเลยค่ะ
สิบคน
แต่ทีนี้เราแคปหน้าจอได้ไม่หมด
ครับ
เพราะว่าแต่
สิบคนนี่บางคนในพวกเราแล้วงั้นในกลุ่มโรงงานนั่นเลยเหรอหรือว่าที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ใช่ในกลุ่มโรงงานเป็นเป็นทั่วไปแล้วก็ในกลุ่มโรงงานมีอยู่ประมาณสองคนสามคน
ทั่วไป อ๋อพอเสร็จแล้วก็มาคุยกันในแชทหรือว่าต่างคนต่างก็โดน
ใช่ก็มาคุยในแชทกัน ใช่ค่ะ
หมายเลขเปลี่ยนกัน
ใช่เราไม่ได้แจ้งหรอกแต่เรา
แจ้งไหม
ไม่แจ้งหรอกค่ะแต่อยากจะเตือนอยากให้เตือนอยากให้ทำข่าวให้เตือนแล้วแล้ว
อยากให้เตือน
ให้ชัดเจนเลยค่ะเนี่ยเลขที่บัญชีคนเนี้ย ถ้า
แล้วตรวจสอบได้นะ
ถ้าใครที่จะตรวจสอบได้เชิญเอาไปตรวจสอบได้เลยค่ะ
อืมเดี๋ยวมัน
เนี่ย ฝากเตือนด้วยค่ะเนี่ย คนเนี้ย
อ่ะ
ก็ อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆที่ชอบซื้อของออนไลน์กันนะคะ
อืม
เอ่อซื้อได้จะถูกจะแพงก็ขอให้เก็บเงินปลายทางปลอดภัยที่สุดค่ะ
ครับ
ซึ่งเราโดนมาแล้วเราเจอมาแล้ว
อืม
เราก็อยากฝากบอกถึงเพื่อนๆกลุ่มที่ซื้อของกัน
นิวส์ยี่สิบสี่ ธนประกรณ์วิศวามิตรภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน
แบบสะดวกกินสะดวกใช้นะคะ ก็ ขอบคุณมากที่มาทำ